จุ๊กกุ่ยฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ Jookkui มินิโฟวิวครับ วันนี้ครับได้รับพัสดุอีกแล้วจากคุณอาชนินอุสันเทียก็คือคุณมอไวรัสนั่นเองครับส่งแบบ EMS ครับผมก็เขาส่งมาเมื่อวานวันนี้ผมก็ได้รับแล้ว ก็ ถ้าส่งแบบ EMS ก็จะถึงวันรุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาเปิดกล่องกันดูเลย วันนี้นะฮะ ก็ คงรู้กันแล้วว่า เป็นพัสดุ ตัวรถ starter ของ MA นั่นเองฮะ ห่อมาอย่างดีครับผมโอ้โห ใส่มาสองชั้นเลยเปลืองจริง <laughs> ขอบคุณครับที่ ใส่ใจ กล่องจะได้ไม่บุบด้วยครับผม นี่ครับเป็นพัสดุจากร้าน ไวรัสมินิโฟวิวครับผมขอบคุณมากสำหรับสติกเกอร์นะฮะ ก็ ใครที่อยากได้สติกเกอร์ก็ สั่งไปได้ครับรถถัดไปเขาอาจจะเอามาแจกนะ ครับผม ที่ได้มาด้วยนี่ก็คือนี่ครับเป็นล้อเจียครับผมล้อเจีย ทำมาจากนี่ฮะ super hard low profile ดำแล้วก็มี สีแดงกับสีน้ำเงินเดี๋ยวไว้เรามาพูดถึงกันอันนี้สวยด้วยเป็น V spoke เลย วันนี้เราพูดถึงไอ้นี่ก่อน เนี่ยครับผม อาจจะไม่เห็นว่ามันคืออะไรนี่ ห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลย ครับผม ตัวนี้เป็น นะฮะ Mini 4 Wheel Drive Starter Pack MA Power Spec Blast Arrow ครับผม ตัวนี้รหัสจะเป็น 18647 ซึ่งเขาเคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งครับ รหัส 95221 ตอนนั้นจะเป็น Limited นะครับ จะออกมาจำนวนจำกัด อันนี้เขาเลย เห็นว่ามัน คุ้มค่าสำหรับมือใหม่ดี เขาเลยเอาทำออกมาแบบไม่จำกัดแล้วตอนนี้ครับ ใคร อยากได้ก็สามารถสั่งคุณมอไวรัสได้เลย หรือว่าร้านทามิย่าใกล้บ้านท่าน แต่ถ้าสั่งกับคุณมอไวรัสนะครับ แล้วบอกว่าดูจุ๊กกุ่ยมา ก็จากราคาเต็มนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 700 บาท บอกดูจุ๊กกุ่ยมินิโฟวิวมานะคุณหมอเขาก็จะใจดีครับลดให้ 15% เหลือ 595 บาทครับผมพร้อมถ้าใครต้องการให้ประกอบให้คุณหมอก็ประกอบให้ด้วยครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่ประกอบไม่เป็นอ่ะ ก็ในกล่องนะครับเขาจะมี มอเตอร์ฮะนี่เป็น Torque Tune Pro 2 ทำไมต้องมีคำว่า Pro Pro ก็คือเป็นมอเตอร์2แกนนะครับจะไม่เหมือนกับตัวเก่าจะไม่เหมือนกับคลิปก่อนหน้าที่เป็น AR ใช้มอเตอร์ แกนเดียว ฮะ อันนี้จะเป็น2แกนหรือ2หัวนั่นเองมีแกน2ข้างมี แกนด้านหัวยื่นออกมาด้วยเพราะว่าเป็นโครง MA ซึ่งโครง MA กับ MS นะครับเขาจะใช้เนี่ยฮะ หัว2ด้าน โดยไม่มีเพลากลาง ครับ แล้วก็มียางนะครับยางสีดำเนี่ยเป็น super hard นะครับ เป็น super hard แล้วก็มีตุ้มกระโดด อันนี้เป็น front underguard ครับผมอันนี้เป็น front underguard underguard หน้านั่นเองส่วนตุ้มเขาจะเรียกว่า mass damper นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นFRP หน้าเนี่ยครับเขาใช้คำว่า FRP Y front plate แล้วก็ FRP หลังตัวนี้จะชื่อว่า FRP Y rear plate rear แปลว่าหลังนะครับ แล้วก็เป็นชุดเบรกครับผมชุดเบรกก็คือเนี่ยเบรกเซตตัวเดียวกับ AR ครับ เบรกตัวเดียวกัน เบรกตัวเดียวกันแต่ไม่รู้คนละสีหรือเปล่าเดี๋ยวลองแกะออกมาดู ครับผม แล้วก็ให้ไขควงมาด้วยไขควงปากแฉกนะครับ แกะเลยแล้วกัน ห่อมาอย่างดีเลย <laughs> เราก็ตัดซะเลยครับผม นำเข้าโดย สยามทามิย่านะครับ นำเข้าโดยสยามทามิย่ามีมก.ครับผมเสียภาษีถูกต้องเรียบร้อยครับผม เปิดกล่องนะฮะ ในกล่องนะครับเขาจะมี body เนี่ยครับตัวนี้คือ Blast Arrow Blast Arrow จะเป็นตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ Blast Arrow เนี่ยครับ18635แต่ว่าตัวนี้จะจัดชุดมาด้วยซึ่งตัวประกอบอันนี้จะเป็นสีฟ้าแต่ว่าตัวประกอบอันนี้จะเป็นสีแดงครับผมจะต่างกันตรงนี้ ก็ลองคำนวณดูคร่าวๆครับ ถ้าใครอยากแต่งแบบนี้ ก็ซื้อชุดนี้จะคุ้มกว่า หรือใครเป็นมือใหม่ฮะไม่รู้จะ แต่งยังไงแต่งแบบไหน ก็ซื้อชุดนี้ไปครับ คุ้ม นี่คือ underguard หน้าครับจะเป็นสีดำ ก็จะมีความหนาต่างกันก็คือเนี่ยครับ ฝั่งนี้เป็นตัวบาง ฝั่งนี้เป็นตัวหนาเห็นไหมครับ ความหนาจะไม่เท่ากัน ก็ให้เราเลือกใช้ได้ว่าแบบบางหรือแบบหนา ฮะและนี้ก็เป็นเบรกหลังเบรกหลังเป็นสีดำซึ่งเป็นสีเดียวกับตัว AR ก็ยัง super hard ชุดเฟืองครับผมพร้อมมอเตอร์ Torque Jun Pro 2 แล้วก็สีเหลืองนี่จะเป็น 3.5 ต่อ 1 นะครับไม่ใช่ 3.7 3.7 ต่อ 1 ครับผมมาพร้อมเฟืองสีดำ แล้วก็พูดชุดบูท แล้วก็ล้อสีส้มครับผมล้อเป็นซี่ซี่เขาเรียกว่าฟินนะครับเป็นแบบซี่ซี่ ก็แกนล้อก็จะเท่ากันหมดนะครับสี่ล้อ วัสดุก็เป็น PP ครับผมตัวนี้โครงเขาโครง MA สำหรับคนไม่เคยเห็นนะฮะมันจะเป็นโครงรุ่นใหม่ ก็ เรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดของเขาแหละ นะฮะก็จะมี ใส่เฟืองไว้สองด้านไม่ต้องมีแกนเพลาฮะ แล้วก็นี่ครับนี่คือไขควงที่เขาแถมมาตุ้มกระโดด หรือ mass damper นั่นเองแล้วก็ FRP หน้าหลัง แล้วตัวนี้เป็น ตัวประกบก็เป็นสีแดงฮะก็จะไม่เหมือนกับตัวปกติที่จะเป็นสีฟ้าครับผม แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น check part ครับผม check part ก็บอกว่ามี น็อต30 มิล2ตัวน็อต25 มิล4ตัวน็อต5มิล18ตัวฮะแล้วก็มี แกนล้อ มีหัวเฟืองมีเฟืองชมพูเฟืองเหลืองอะไรอย่างนี้มีสะพานไฟมี FRP หน้าหลังครับผมก็ ลองเช็คกันดูแต่โดยปกติแล้วของเขาจะมาครบอยู่แล้วครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ วิธีการใส่ ต่างๆ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เป็นของตัว18635ครับผมก็คือเป็นตัว Blast Arrow ตัวปกติสติกเกอร์เหมือนกันครับผม แล้วก็มีใบคำเตือนแล้วก็มีใบประกอบก็เดี๋ยวเราจะมา ประกอบกันนะ แน่นอนอาจจะเป็น คลิปหน้าเราจะมาประกอบกันคลิปหน้าสำหรับคนที่ประกอบไม่เป็นฮะอยากประกอบเองประกอบเองสนุกกว่านะ ก็ประกอบตามผมได้แต่ถ้าใคร ประกอบไม่เป็นจริงๆก็ให้คุณมอประกอบให้ได้ถ้าซื้อกับเขานะครับ ก็ ในชุดนี้ก็จะมี อย่างที่เห็นนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ร้านไวรัสมินิโฟวิว facebook.com/virusmini4wheel ก็แล้วเดี๋ยว เรามาประกอบกัน ในคลิปหน้านะครับ จะได้ไม่ยาวเกินไป ราคาเต็ม 700 บาทครับผม มีส่วนลด 15% สำหรับคน ที่ดูจุ๊กกุ่ยมาฮะ ก็จะลดเหลือ 595 บาทครับ สำหรับคนที่ประกอบเองไม่เป็นนะครับ บอกคุณมอได้เลยครับ คุณมอ ประกอบให้ จุ๊กกุ่ยมินิโฟวิวสวัสดีครับ สนับสนุนโดย facebook.com/virusmini4wheel ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/c/jukkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/jukkuihobbyworld